นี่ก็นะครับ จุดสองกลับมา วังสามหมออุดรแล้วก็คลิปอ้อยน้อย นะครับ อยู่หน้ากลางหนองบัวลำพู นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นนายกมัน นะครับตัวนี้ เอามาสองเครื่องนะครับ ซุ้มหนึ่งกะ เมื่อวานก็ไปชื่นชมสองกระบอกแล้วก็มื้อนี้ไป สตึกนะครับพี่น้องไปสตึก สตึกหาสิบแรงบ้านสนามชัย ซุ้มทีมชุดสองกับมาอุดรกับหนองบัวลำพู มื้ออื่นก็สิไป ชุดหนึ่งก็สิไป มันจากคีรีนะครับแถวหนองแปนหนองไห้พุ่นครับ หลายพี่น้อง พี่น้องคอยติดตามเหมือนกันนะครับ หัวคีบนี่ก็เป็นของลูกค้าเก่านะครับพี่น้อง เพิ่นมีแนวยกมันอยู่แล้วล่ะตัวนี้ เขาก็ไปเติมหัวคีบเอ้ยให้เพิ่นเลยนะครับ เดินระบบน้ำมูกน้ำมัน นะครับเรียบร้อยนะครับผมขั้นแรก ของรอบ สีส้มนะครับเลี้ยงอ๋อพี่ก็ได้อ้ำ อยู่ที่นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะครับตัวนี้ นะครับ วิธีการยกนะครับพี่น้อง เมื่อเอื้อนกับอยู่อำเภอนากลางลูกค้าเก่านะครับ ติดแนวยกมาไอ้ติดคีบอ้อยเติมหัวแนวยกมันนะครับ พี่น้องค่อยไปติดตามนะครับผม สำหรับ ไอ้คีบอ้อยน้อยนะครับ ครับ กระบอกคอนโทรลไหมนะครับมีกล่องทางการติดตาม ผู้ใดอยากได้ก็ตั้งจองเข้ามาได้นะครับผม นะครับ เมื่ออื่นนะครับ ไปพ้อกันอยู่ หน้ากลางแล้วก็ ไอ้เมื่ออื่นทีมติดตั้งที่หนึ่ง ก็สิไปไอ้ติดอยู่อำเภอมันจาคีรีนะครับพวกผมก็จะติดอยู่หน้ากลาง นะครับมื้ออื่นซุ้มนั้นไปขอนแก่น พวกผมก็จะอยู่หน้ากลางนะครับ พี่น้องเนาะจำไปพ้อกันนะครับ